ดูสารคดีสื่อวิดีโอ
ได้แล้วข้อหนึ่งตายด้วย ตอนนี้ได้งานหนึ่งงานเดียวครับ
งานเดี่ยว สารคดียาเสพติด เล่นเต็มหน้าอะไรก็ได้ แต่วิดีโอความยาวไม่เกินหกไม่เกินสิบนาที อันนั้นน่าสนใจ
พี่ทำได้ทุกข้อเลยนะ
อะไรนะ
ได้ทั้งห้าข้อ
ไม่กำหนดข้อ เราเป็นคนคนเดียวที่ที่คาดหวังว่าต้องมีข้อเท่านั้นเท่านั้นเท่านั้นจริงๆไม่ไม่ไม่ได้บอกให้ตั้งข้อหรือหาข้อจาก การฝึกในจุดนี้ ให้ดูว่ามันสอนสิ่งใดและมีสาระอะไรแล้วเราเอานำเอาเป็นแนวคิดตรงนั้นมา วิเคราะห์ใหม่แตกแขนงใหม่ แล้วตั้งประเด็นใหม่แล้วนำเสนอออกมา จากมุมมองของเราเองเข้าใจไหมนึกภาพออกไหม เทคนิคเก่าๆที่ที่เราเคยใช้กันที่เราเคยทำมาหลายๆหลายๆเคสก่อนน่ะเรื่องเกี่ยวกับ พระมหาชนกตอนหนึ่งตอนสองตอนสามอ่ะ ที่อาจารย์เคยอธิบายไว้เนนเคยทำประถมโรงเรียนแล้วเรื่องเกี่ยวกับการนำเสนอชีวิตอ่ะ อันนั้นอย่าหลุดประเด็น เนนอย่าหลุดประเด็น ว่ามันต้องมีข้อเท่านั้นเท่านั้นเท่านั้น เพียงแต่ว่าต้องมองให้ออกว่ามันสอนสิ่งใดเราจับประเด็นแล้วนำสิ่งนั้นมาวิเคราะห์ต่อ เราจะปรับตัวอย่างไรเราจะป้องกันตัวอย่างไร นั่นเอง แล้วนำเอาสิ่งนั้นมาวิเคราะห์ต่อ นั่นเอง ลองดู คิดให้ลึก
สวัสดีค่ะ นักโทษคดียาเสพติดจำนวน สี่ คนนะคะ ถูกประหารชีวิตไปเมื่อวันพุธที่ผ่านมา เป็นตัวอย่างของการลงโทษสูงสุดของคดียาเสพติดค่ะ หลังจาก ที่มีการต่อสู้ยืดเยื้อกันนานในชั้นศาลนะคะ รายการตามล่าหาความจริงในวันนี้ขอเสนอวินาทีเข้าสู่หลักประหาร รวมทั้งเรื่องราวของยาเสพติดที่ยังต้องมีการระมัดระวังและก็มีการประกาศสงครามอย่างจริงจัง เพื่อเป็นการกระตุ้นให้ทุกคนนั้นร่วมมือร่วมใจกันต่อต้านปัญหายาเสพติดค่ะ สิบแปด เมษายน วันนี้ที่เรือนจำบางขวางมีนักโทษประหาร ห้า คนรอเวลาตั้งแต่เช้า ในจำนวนนี้ สี่ คนเป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติด และอีกหนึ่งคนคดีจ้างวานฆ่าผู้อื่น นักโทษชายลียวนกวง นักโทษชายบุญเกิดจิตปราณี และนักโทษชายชูชินก้วย ถูกจับกุมคดีความผิดฐานมีเฮโรอีนไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย เมื่อวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก ศาลชั้นต้นพิพากษาตัดสินประหารชีวิต และแม้ว่าจะต่อสู้คดีทั้งในศาลอุทธรณ์และศาลฎีกาแล้วก็ตาม แต่ก็ไม่สามารถรอดพ้นความผิดไปได้ นักโทษชายวิเชียรแสนมหายักษ์ชาวจังหวัดสุโขทัย มีความผิดฐานนำยาบ้าเข้ามาในราชอาณาจักรเพื่อจำหน่าย โดยถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรอำเภอแม่สาย และเจ้าหน้าที่ปปสจับกุมได้ที่บริเวณใกล้กับสะพานพรมแดนไทยอำเภอแม่สาย เจ้าหน้าที่พบยาบ้าจำนวน ห้าหมื่น เม็ด แม้เบื้องต้นจะให้การปฏิเสธและสู้คดีมาแล้วถึงสามศาลด้วยกัน แต่วันนี้นักโทษชายวิเชียรคงต้องก้มหน้ารับกรรมเข้าสู่แดนประหาร ทันทีที่ได้ยินเสียงไขกุญแจประตูแดนหนึ่งดังขึ้น สัญชาตญาณของนักโทษทั้งหมดกว่า สองร้อย ชีวิตในห้องขัง รู้ทันทีว่าถึงเวลาของทั้งห้าคนแล้ว ผู้คุมรับตัวนักโทษชายทั้งห้าคนออกมาจากแดนหนึ่งเพื่อให้ทำสิ่งสุดท้ายก่อนประหาร เขียนจดหมาย เขียนพินัยกรรม และพิมพ์ลายนิ้วมือ รับฟังการอ่านฎีกา รับประทานอาหารมื้อสุดท้าย และฟังข่าว สิบแปดนาฬิกาตรวนที่ล่ามข้อเท้าทำให้ช่วงก้าวเดินได้เพียงสั้นๆ แต่เสียงตรวนที่ลากไปกับพื้นกำลังพานักโทษประหารรายแรกคือลียวนกลัวเข้าไปสู่หลักประหาร โดยมีเจ้าหน้าที่คุ้มกันอย่างหนาแน่น นักโทษรายแรกได้เดินเข้าสู่แดนประหารไปพร้อมกับความเงียบ เกือบสิบนาทีต่อมาผู้คุมนำนักโทษชายบุญเกิดจิตปราณี และนักโทษชายชูชินกล้วยเข้าสู่หลักประหาร และเช่นเดียวกับรายแรก ทั้งสองชีวิตหายไปพร้อมกับความเงียบเช่นเคย นี่คือนักโทษชายวิเชียรแสนมหายักษ์และนักโทษชายรอวาลิตาเเยะนักโทษประหารชีวิตชุดสุดท้ายที่เข้าสู่หลักประหาร ทุกคนเมื่อเข้าสู่แดนประหาร เจ้าหน้าที่จะนำผ้าขาวมาผูกตา ก่อนจะนำร่างไปตรึงกับหลักประหาร ให้ระดับหัวใจตรงกับจุดดาวบนม่าน และมีกระสอบกั้นด้านหลังอีกชั้นหนึ่ง เมื่อเสร็จสิ้นการประหารศพทั้งหมดจะถูกนำไปเก็บไว้ในห้องที่มีม่านกั้นซึ่งอยู่ด้านหลังตามกฎของกรมราชทัณฑ์ศพจะต้องอยู่ที่นี่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนที่ญาติจะรับศพไปได้ หลังสิ้นเสียงปืนบรรยากาศบริเวณแดนประหารแห่งนี้น่าสลดใจเป็นอย่างยิ่งแต่นี่คือความจริงที่เกิดขึ้นผู้กระทำความผิดต้องได้รับโทษและนี่คือตัวอย่างของบทลงโทษสำหรับผู้ที่ร่วมขบวนการค้ายาเสพติดเพราะหากยังไม่เลิกและหันหลังให้กับพฤติกรรมผิดกฎหมายเหล่านี้ชีวิตอันใกล้ที่รออยู่เบื้องหน้าก็คือหลักประหารดินแดนแห่งความตายเช่นเดียวกันกับนักโทษชายทั้งหมดที่อำลาโลกไปแล้วนั่นเอง
ทุกวันนี้เด็กไทยนับล้านคนจมดิ่งในวังวนยาเสพติด อย่าปล่อยให้ทั้งชีวิตของพวกเขาต้องจมหายไปกับยาเสพติดของตัวเอง ให้อภัยให้โอกาสให้ชีวิต ปรึกษาปัญหายาเสพติดโทร หนึ่งหนึ่งหกห้า รวมพลังครอบครัวไทย สู้ภัยยาเสพติด สำนักงานปปส
ไม่มีใครอยากเป็นคนบ้า ไม่ว่าด้วยเหตุผลใด สร้างความรัก ความเข้าใจ และความใกล้ชิดในครอบครัว ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป เยาวชนคืออนาคตของประเทศชาติ เราต้องเริ่มคิดและทำตั้งแต่วันนี้
รวมพลังแผ่นดินขจัดฝุ่นยาเสพติด
อ่านี่อะไรบ้าง จับประเด็นวิเคราะห์ เข้าสู่กระบวนการคิดแล้วก็นำเสนอ เมื่อกี้อาจารย์บอกเราว่าไง ไม่ได้พุ่งเป้าว่ามันต้องได้กี่ข้อกี่ข้อ อย่างเงี้ยฟังเพื่อนเร็ว ฟังเพื่อนฟังเพื่อน
เตือนอันตรายแก่เยาวชน เพราะเยาวชนอะไรครับ อ่านลายมือตัวเองไม่ออกเดี๋ยว
ไม่ได้
เรา
เพราะ
ไหม
เป็นอันตรายแก่เยาวชนเพราะเยาวชน รุ่นนี้ ติดยาเสพติดไม่ง่าย ถ้าไม่มียาเสพติด ก็ดีเพราะเมืองไทยจะไม่มีข่าวเกี่ยวกับยาเสพติดเลย จะได้ไม่เป็นอันตรายแก่เยาวชน
ตบมือให้
ให้โอ ข้อสองเราควรให้โอกาสแก่ผู้ติดยาเสพติดที่คิดกลับตัวกลับใจ ได้ หรือ เขาแค่โดนจำคุกเขาออกมาพ้นจากคดี ก็ให้เขากลับตัว และให้โอกาสเขา สี่ ถ้าเป็น ถ้าตัว เราถ้าตัวผม ผมจะไม่ทำแบบนั้นเพราะมันทำให้คนข้างหลังเสียใจ และเป็นห่วงมาก อ่ะก็พ่อแม่ ญาติพี่น้องเราถ้าเราสมมติเราโดนจับไปเนี่ยเขาจะรู้สึกไงเฮ้ยผมกับกูกูไม่มีไอ้เหี้ยนี่มันทำทำไม
กันนะแยกกัน
ยัง มีเยอะเต็มกระดาษนะ
เรียนตบมือ
เราอย่าไปลองดูเลยสิ่งของพวกนี้มันไม่ดีหรอก ตัว เราอย่าไปลองดูเลย สิ่งของพวกนี้ถ้าเราคิดลองสักเม็ดสองเม็ด ถ้าเราออกไปข้างนอกเจอด่านตำรวจตำรวจเขาตรวจฉี่ แล้วเราจะทำยังไงเราก็ต้องโดนตำรวจจับพ่อแม่ก็เสียใจ ขอร้องอย่ามียาเสพติดเลย
พี่เรน
หมดแล้ว
พี่เรนพ่อแม่
เป็นไงบ้างอาตบมือ
พี่เรนพ่อแม่เจ็บ
ส่งส่งด้วย
ยังไม่ได้เขียนเดือนนะ
เขียน อ่าลูกชายแล้วเชิญ
เออ
เอาก่อนเลย
เดี๋ยวขอคนที่
คุณต่อไปเชิญ
เอาเอาไปดิ
ตอนเสร็จแล้ว
ความความ
เขาอยากออกไหมให้เขาออกก่อน
ผลของยาเสพติดหนึ่ง ตายทั้งเป็นสองยาเสพติด แล้วตาย แล้ว อะไรอ่ะ
เขียนเองเนี่ย
ไม่ออกเขียนเองก็ได้
รอครับ
ไหนไหนตายทั้งเป็น
เออ
ยาเสพแล้วตายเสพยาไม่ดีอ่ะว่าไป
สี่
แจ้งขอเพิ่มเติมอีกข้อหนึ่งได้ไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอ
ทำ
จากคำเนี้ยแรง
ทำทำร้าย
อ่ารูปไหนใครจะมีเส้นต่อมาต่อคิวเร็ว
ใจของคนไทย
ต่อคิวสองสองพอเพราะว่า
ห้ายาเสพติด ทำให้ เป็นบ้า
ที่นั่งเอง
ถูก
ผมต่อครับ
ยาเสพติด
ก็เด็กได้ไหม
ทำให้
ต่อเสร็จแล้วไปนั่งไหน
เขาเรียนปุ๊บนี่เข้าปุ๊บผมก็ไปต่อก็สองคนเป๊ะ
อะไรเห็น ยาเสพติด ต้องจากลูกจากเมีย
ตะกี้พี่
ฟังฟัง
ยาเสพติดทำให้
เจอด้านนี้แล้ว
ข้าราชการต้องตาย เก้า ผู้ เสพยา ทำ เด็กเสียชีวิต สิบ เสพยา
ผมยาวมาเนี่ย
ยาเสพติดทำให้
ที่อยู่โดยครับ
อ่าเป็นไงบ้าง มองภาพรวมออกไหม
ก็เหมือนกัน
อ่ะ ไม่สมบูรณ์มากแต่ถือว่าใช้ได้สำหรับเด็กประมาณเจ็ดขวบ อ่า
เดี๋ยวผมขอลบก่อน
สำหรับเด็กอายุเจ็ดแปดขวบประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้
อันนี้สิบขวบครับ
อะไรเก้า
ยาเสพติดมีหลายชนิดเช่นยาบ้าเฮโรอีนเป็นต้น เราควรให้โอกาสกับผู้ที่ติดยาเสพติดเพิ่มมากขึ้นโอกาสค้ายาจะทำให้คนที่ติดยาเสพติด หันมาเลิกยาได้
โอ้เพราะอะไรมา
หน้าเพื่อนหน้าเพื่อน
ควรให้ ยาเสพติดเป็นภัยต่อสังคมและตนเอง ถ้าเราค้ายาเสพติดเราจะถูกตำรวจจับและต้องโทษประหาร และเราเป็น คนทำให้พ่อแม่เสียใจมาก ถ้าสังคมเรามีแต่ยาเสพติดบ้านเมืองเราจะล่มจมและ จมเพราะคนที่ติดยาและขายยา การค้ายา
นี่ที่สอง
เมื่อมนุษย์เราไม่มีงานทำก็จะเกิดอาการเครียดเพราะไม่มีตังค์ใช้ พอปรึกษาเพื่อนเพื่อนก็แนะนำมาขายยา คน คนนั้นอาจไม่มีทางเลือกอื่นจึงต้องทำตามเพื่อนคือขายยาบ้า คำแนะนำกับผู้ที่ติดยาเสพติดเราควรให้คำแนะนำกับผู้ที่ติดยา เช่นให้ ให้คนที่ติดยาไปมอบตัวกับตำรวจเพื่อที่จะได้รับที่จะเข้ารับการบำบัดต่อไป
ยังไงบ้าง ภาพรวม
ไม่ดีครับของผมดีกว่า
อ่ะ
ก็ไหนอ่ะ
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้อ่ะคนนี้คนนี้เขียนชื่อด้วยนะ
นี่อย่างผมนี่ตั้งสองข้อเนี่ย
ยาเสพติด เราไม่ควรที่จะไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด เพราะว่าจะทำให้ถูก จำติดจะทำให้ติดคุก อาจถึงประหารชีวิต
ถ้าผม
ไม่ควรจะ เสพยาเสพติด ชีวิตเราก็ดีอยู่แล้ว เราควรสร้างความอบอุ่นในครอบครัวแทนที่จะไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ใส่แว่น
เราก็มี สิทธิ์ที่จะเลือกว่าครอบครัวหรือยาเสพติด
เป็นไงบ้าง ได้นะ
เจ๋วเลยครับ
อ่ารูปต่อไปเชิญ
นิมนต์
นิมนต์ริว
เดี๋ยวขอพิจารณาลายมือตัวเองก่อน
เมื่อกี้ใช่เหรอ
ไม่ได้ขอพิจารณาลายมือตัวเองก่อน นี่มันเขียนไว้ตั้งสองข้อ
คุณเขียนเองคุณอ่านไม่ออกเอง
ได้
มันเจิดมาก
เฮ้ยเอาแว่นมายืมหน่อยดิ
อะไร
แว่น
ใส่ไม่เหมือนมีบอก
ใส่ไม่เหมือนไม่บอก
แล้วเล่นเกมเยอะสายตาเราไม่ดี
อ่ะเลย
อะไรวะพี่ยา ผลของยาเสพติดยาเสพติดมีโทษ ที่ร้ายแรงอย่าคิดที่จะลองถ้าลองแล้วยาเสพติดโทษนี้อาจจะทำให้ชีวิตคุณจบลงได้เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นห้ามลอง
อันนี้ไม่อ่านนะเนี่ยอ่านให้ฟังเลย ให้นำเสนอ
ส่วนที่ฟังก็เข้าใจแค่
อ่ะนำเสนอเรื่องราวอันลึกซึ้ง จากเรื่องราวโยงมาแบบมาตัดประเด็นใหม่วิเคราะห์ให้ฟัง
ยาเสพติดมีโทษร้ายแรง เห็นปะ อย่าคิดที่จะลอง อย่าคิดที่จะลอง อย่าคิดที่จะลองยาเสพติด
เพราะ
เพราะมันอาจทำให้ชีวิตเราจบลงได้เลยทีเดียว เราต้องให้โอกาสผู้ที่ติดยาเสพติดที่คิดจะเลิก
ได้ได้
ไม่อยากจะพูดไม่สมาธิ
อ่านเรื่องไปมา
พี่มิ้วพี่มิ้วพี่มิ้ว
พี่ผมยังไม่จบเลยไปตาย
ปัญหายาเสพติดนะครับ ทำให้ เราขาดสติครับเวลาขาดสติอยากได้ยา ก็ทำทุกอย่างให้ได้ยามา ได้ยามากินครับแล้วก็ไม่มีเงินเหลือใช้คือ ถ้าเราติดยา เราก็จะไปซื้อยามาจะไม่มีใครจะกิน แล้วก็ไปขายยา ซึ่งมันไม่ดีครับ แล้วก็ ให้โทษแก่ตนเองและผู้อื่นนะครับ บางครั้งคนติดยาขาดสติ จะแบบทำอะไรไม่ดีครับทำได้ทุกอย่างเพื่อให้ได้ยามา ก็ร่างกายเสื่อมโทรมครับ ร่างกายถ้าร่างกายเราถ้า เอ่อเสพยาเข้าไป มันจะมีผลแบบว่าทำให้ร่างกายไม่ดีขาดไฟอะไรพวกนี้ ก็มีโทษถึงประหารชีวิตได้
เป็นไงบ้าง
ผมครับผมก็ออกข้อหนึ่ง
ได้ เรียกเรียกได้ว่า ดีเรียกได้ว่าดี
เดี๋ยว
ทั้งทั้งในเรื่องของเนื้อหาแล้วก็การนำเสนอ เพราะว่าเรื่องราวมันประมาณนึงแต่อาจารย์ไม่ได้บอกให้จำเรื่องย่ออาจารย์ให้เปิดประเด็นใหม่แล้วก็วิเคราะห์ภาพรวม
นะครับ สมมติว่าเนนปอนติดยา
นำเสนอเป็นแบบ mind map เรา
เนนปอนเสพยามันมีความสุขกันหนึ่งเดิม
ว่า ถือว่าจับประเด็นเป็นแล้วก็สื่อสารเป็น
เลี้ยง
อ่ะนี่
เลี้ยงจ้างเอา
เยอะ
คนเอายาบ้าไปขาย
อ่ะนั่งนั่งนั่งตามเพื่อน แอน
จ๋า
คนที่เอายาบ้าไปขาย
สนใจในสิ่งที่เพื่อนกำลังสื่อสาร
อ่านในหนังสือนั่นน่ะก็ตก
คนพวกนี้ต้องโดนประหาร
ไอ้นั่งนี่
ถ้าใครเสพยาบ้าจะเกิดขาดสติ เรากินยาบ้า ทำให้เมายาบ้าจะ ติดได้ตลอดเวลา ถ้าใคร เสพยาบ้า ยาบ้าก็เหมือนบุหรี่ ถ้า เรา
ก็ก็ติดไงมันติดยาบ้าก็ติดบุหรี่ก็ติดอ่ะ
ถ้าเรา
ให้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 
เห็นเพื่อนเสพยาบ้าเรา
มิ พอเถอะ มิกได้แล้ว
ไม่ควรทำตามเพื่อน
ให้โอกาส
เพราะเราจะโดนติด ไปด้วย
อ่า ในในมุมของเด็กอายุประมาณเจ็ดแปดขวบประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้ว
อาจารย์ผมขอเลิกสามวัน
อ่าลูกต่อไปใคร
ผมขอรับเสนอข้อนะครับ
เจ๊
อ่ะยื่น
ใช่ออก
ยื่น
อันนี้สมมตินะอาจารย์
ออก
อันนี้สมมติ
อ่าเร็ว
แชมป์เช็คออก
สมมติว่า เนนปอน
ไม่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 แกล้งกัน
เราคิดว่า บางคนคิดว่าเสพยาแล้วมันมีความสุขแต่ผมคิดว่าไม่เลยการเสพยามันมันมีแต่เสียมีแต่ความทุกข์อย่างเช่นเสียเงินเงินเงินเดือนออกมาอย่างนี้มันก็ไม่เหลือถ้าคนเสพยาเนี่ย มันมีแต่ความทุกข์เราคิดไปเองทั้งนั้นนะครับว่ามันมีความสุข ความทุกข์อ่ะมันอยู่ข้างหลังเรา เราเคยคิดถึงคนข้างหลังเราบ้างหรือเปล่า ถ้าเราไม่คิดถึงอ่ะ นะ
เงียบเงียบเงียบ
ถ้าเราไม่เคยคิดถึงคนข้างหลังอ่ะ ถ้าเป็นผมนะผมอยากกลับไปแก้ไขตรงนั้น แต่ตอนนี้คิดได้แล้ว คิดได้มันก็สายเกินไปแล้ว ขอให้เรียนปอนอย่าทำแบบนั้นเลยนะครับ เดี๋ยว
ตอนตอนเรียนนำเสนอ มันข้อมูลที่เรานำเสนอเป็นลักษณะของวิชาการ วิชาการ นักวิชาการที่ดีต้องไม่เอาหรือไม่ควรนำเอาสิ่งที่เป็น ลักษณะของความรู้สึกส่วนตัว เข้าไปปะปน ข้อมูลซึ่งเป็นข้อเท็จจริง แต่ในจุดนี้ มันก็เป็นลักษณะของของประสบการณ์มันถูกอยู่แต่ว่าในเบื้องต้น ให้แยกแยะข้อมูลบริสุทธิ์ออกจากความรู้สึกหรือ ความเห็นตัว เอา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 เรื่องราวประสบการณ์ของเรามากลั่นกรอง กลั่นกรองแล้วเป็นเนื้อหาบริสุทธิ์อีกทีนึง แล้วเอาสิ่งนั้นไปสื่อสาร แต่ว่ามีมีประสบการณ์ตรงก็ดีเพราะเราจะวิเคราะห์เรื่องราวบางอย่างได้ถูกทาง แต่เรื่องบางเรื่อง
ไม่ได้หัดเสียแบบสูบบุหรี่อะ
เรื่องบางเรื่องไม่จำเป็นจะต้องไปทำก็จะสามารถที่จะ รู้ลึกมันได้
พี่รู้ว่าถูก
แล้วเราสามารถจะชี้นำแนวทางนิพพานได้ อ่ะต่อไป
เรียนพร เอาพี่อยากไปหัดสูบมันไม่ดีรู้เปล่าบอกพี่ว่าจะกลับไปสูบอีกได้เลิกได้ก็เลิกนะ
ว่าจะถูกจับ ไม่ควรเสพยาหรือบุหรี่ แต่ยาเสพติด
ไม่
มีโทษถึงประหารชีวิต ยาเสพติดจะทำให้เราตาย โดยการประหารชีวิต
หมดละ มีอะไรเพิ่มไหมอธิบายเสร็จครับ ได้ไหม อ่ะไม่เป็นไรนะ ได้ได้
ผลของยาเสพติดหนึ่งหากเราเสพแล้ว เราก็อยากเสพอีก
เดี๋ยวเองอ่ะ
สอง หากเราเสพยา ก็จะตกเป็นทาสของยา สาม เมื่อเราเสพจะเกิดภาพหลอน
อาจารย์ครับผมขอ ออกไปอยู่ข้างนอกครับ
สี่ ถ้าเราเสพเราก็จะ
รับไม่ได้
โดนประหาร ห้า ถ้าเราตัดสินใจได้แล้วเราจะไม่อยากเสพ
มีอะไรเพิ่มเติมไหม
อุ้ยชัดเจนขนาดนี้เคยไหมเนี่ย ไม่เคย
ไม่เคย
ชาโม่ดีกว่า
โอ้
ไม่มีหรอก
อ่ะเรียบร้อยไหม
เรารู้สโม่คนเดียวเลยนะ
พี่สโมอย่าตามเพื่อนทั้งหมด
ความคิดเป็นเรื่องลักษณะของคน
ของยาเสพติด
ให้ให้
คนยาเสพติดถ้าเราเสพมันอาจจะติดคุกจนต้องประหารชีวิต เป็นพิษต่อตัวเองทั้งร่างกายทั้งจิตใจทั้งคนที่เรารัก อาจทำร้ายบ้านทรัพย์สินเงินทองและคนที่เรารัก คนภายในและภายนอกสังคมอาจจะรังเกียจเพราะว่าไม่มีใครอยากใช้ชีวิตไปเสี่ยงกับยาเสพติด
ไม่วิ่งไง
แล้วก็วิตกระแวงทำให้คนในครอบครัวหวาดกลัวสิ่งที่ตนกำลังทำอยู่ทำให้พ่อแม่พี่น้องหรือคนภายในครอบครัวต้องเสียใจกับการกระทำที่ตนกำลังทำส่วนของยาเสพติดทำให้อยากยาจนต้องทำอะไรสักอย่าง เช่นปล้นฆ่านำตัวประกันเพื่อให้ได้ยาจบแล้วครับ
เป็นไงบ้าง
บท
จะได้ไหมหรือว่าเข้าขั้นเอง
เนี่ยโบ้พูดชัดเจนเลยอะ
หน่อย
โบ้
เอาละ
ไม่เคย
แน่นะ
เคยพาเลยมั้ง
อย่างที่บ้านอย่างที่อาจารย์บอกแล้วอาจารย์จะไม่วิเคราะห์หรือว่าจะตัดสินว่าแนวคิดที่เรานำเสนอมาถูกหรือผิดแต่ในเบื้องต้นแล้วอาจารย์แค่เปิดประเด็นแล้วให้เราฝึกวิธีคิดนำเอาสิ่งที่เราคิดได้วิเคราะห์เป็นจากประเด็นเป็นนี้มาสื่อสารแล้วแชร์กันนั่นคือจุดประสงค์ของของที่เราฝึกกันฝึกแชร์ความคิดในการสื่อสารในการเปิดมุมมองของเราสู่ผู้อื่นจากผู้อื่นสู่เราเอาละจบคาบกิจกรรมในวันนี้อ่ะยกมือขึ้นก่อนละเมอไม่ใช่
คอ
อารังสมา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
สวากขา
โตภะคะวะตาธัมโมสังฆังนะมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ
อาภิ
คุณังอหังวันทา คารุอุปชาอาจาริยคุณังอหังวันทา อาเมตตาเมตตา
สัพเพสัตตาสัพพา
โหนตุสุขชีวิโน ขอให้ สัพเพสัตตังจิตอุทิศผล บุญกุศลที่แผ่ไปในไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน ทั้งคนเคยร่วมรักสมัครใคร่ ขอให้ได้ส่วนกุศลผลของฉัน ทั้งพระราชาพระราชินี พระราชโอรสพระราชธิดา คณะรัฐบาลทหารตำรวจ และสาธุชนทั้งหลาย ที่ช่วยบำรุงพระพุทธศาสนา ขอให้ได้ส่วนกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน มีพระอินทร์พระพรหมพระยมพระบาล พระจตุโลกบาลทั้งสี่ พระภูมิเจ้าที่ นางพระธรณี พระเพิงพระพาย พระแม่โพสพพระแม่คงคา ตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย ดวงวิญญาณทั้งหลาย ที่ได้รับความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ที่ได้รับความสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น จงได้รับส่วนอนุโมทนา กุศลผลบุญที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้บำเพ็ญกันแล้วในวันนี้ จงทุกคนทุกคนเถิด
พอพูดใกล้หูผิดเลย
สา
สาธุ
อ่ะ
นี่วิ่งทำไม
ธรรมะสวัสดีครับพี่บอล